สวัสดีค่ะ Easy Math คลิปนี้นะคะจะมาสอนเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากทบทวนเรื่องสมการให้กับนักเรียนก่อน สมการนะคะ ความหมายของสมการก็คือการเท่ากันนะคะ ซึ่งการเท่ากันในทางคณิตศาสตร์ เราก็จะใช้สัญลักษณ์เท่ากับใช่ไหมคะ แทนการเท่ากัน ที่เราเคยเรียนมาอย่างเช่น x บวก ห้า เท่ากับ สิบ แบบนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าอสมการที่มีตัวแปร หนึ่ง ตัวแปร ในที่นี้ก็คือมี x เป็นตัวแปรใช่ไหมคะ ตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่านั่นเองเนาะ หรืออาจจะเป็น สอง วาย ลบ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวแปรเป็นอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น x อาจจะเป็น y เป็นตัวอื่นๆที่เรากำหนดขึ้นมาเพื่อแทนสิ่งที่เราไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อสมการ ความหมายของอสมการ เราเติมอะข้างหน้านะคะ อะแปลว่าไม่ ฉะนั้นอสมการก็แปลว่าการไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของการไม่เท่ากันมีดังนี้ค่ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งก็คือ สัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะคะ ตัวนี้ เราก็เคยเจออยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ หรือว่าเราจะใช้อีกคำหนึ่งว่า ยกเว้น อย่างเช่น x ไม่เท่ากับ ห้า ก็คือเป็นได้ทุกตัวยกเว้น ห้า นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ต่อมาก็คือการน้อยกว่านะคะ เป็นสัญลักษณ์น้อยกว่า อ่ะ หรือเราใช้อีกคำหนึ่งว่า ต่ำกว่านะคะ หรืออาจจะบอกว่าไม่ถึงก็ได้นะคะ อย่างเช่น x น้อยกว่า ห้า เหมือนเดิม น้อยกว่า ห้า ก็คือมันไม่ถึง ห้า หรือต่ำกว่า ห้า นั่นเองเนาะ สัญลักษณ์ต่อมานะคะ เมื่อมีน้อยกว่าก็ต้องมีมากกว่าใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะหันไปคนละทาง มากกว่า หรือใช้อีกคำหนึ่งว่า สูงกว่านะคะ หรืออาจจะเรียกสั้นๆว่ามันเกินมันมากกว่ากันนั่นเอง หลายๆคนนะคะยังสับสนกับเครื่องหมายน้อยกว่ากับมากกว่าว่าเอ๊ะอันไหนจะหันไปทางไหนใช่ไหมคะ ถ้าเราสังเกตน้อยกว่าเนี่ยไอ้ตูดแหลมๆของเขาจะชี้มาที่ฝั่งซ้ายนะคะ เพราะเวลาเราเปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบจากตัวเลขฝั่งซ้ายมือนั่นเอง ฉะนั้นตัวเลขฝั่งซ้ายมือจะน้อยกว่าตัวเลขฝั่งขวามือนะคะ น้อยกว่าตูดแหลมจะชี้มาฝั่งซ้าย เราเลือกจำแค่ตัวน้อยกว่าอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพราะมากกว่ามันก็จะเป็นตัวที่ตรงข้ามกับน้อยกว่านั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ต่อมาของอ่าการไม่เท่ากันนะคะ ก็คือเขียนเหมือนเครื่องหมายน้อยกว่าเลย แต่ว่ามีขีดข้างล่างแบบนี้ เขาเรียกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า หรือ เท่ากับนะคะ ชื่ออาจจะยาวหน่อย เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนาะ ตูดแหลมชี้ไปทางเดียวกับเครื่องหมายน้อยกว่า ใช่ไหมคะ ชี้ไปฝั่งเดียวกัน แต่มีขีดอยู่ข้างล่างแบบนี้ แปลว่ามันอาจจะน้อยกว่า หรืออาจจะเท่ากับก็ได้นะคะ อาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า ไม่เกินนะคะ หรือคำว่า ไม่มากกว่าก็ได้นะ เพราะว่ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือมันไม่มากกว่าใช่ไหมคะ และสัญลักษณ์สุดท้ายนะคะ เมื่อมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็จะต้องมีตัวตรงข้ามก็คือ มากกว่า หรือ เท่ากับนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะหันไปทางเดียวกับเครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมคะ แต่ก็จะมีขีดด้านล่าง หรือเราจะใช้อีกคำหนึ่งว่า ไม่น้อยกว่า หรือมีค่าตั้งแต่ เลขจำนวนนี้ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะ สรุปแล้วอสมการของเรามีทั้งหมด ห้า เครื่องหมายตามนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของอสมการนะคะ โดยในที่นี้คุณครูจะกำหนดให้ x แทนจำนวนจำนวนหนึ่ง หรือจำนวนที่เราไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ไปทีละข้อเลย ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์เขาบอกว่า สาม เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เกิน สิบแปด นะคะ ทีนี้บางคนอ่านโจทย์ปุ๊บ เอ๊ะ อาจจะงงๆ ไม่รู้ว่าจะต้องเขียนสัญลักษณ์อะไรอย่างไร คุณครูจะให้นักเรียนอ่านไปทีละคำนะคะ ดูไปทีละคำ อย่างคำแรกคำว่าสามเท่า สามเท่าในทางคณิตศาสตร์ ตัวเลขที่แทนสามเท่าก็คือเลขสามใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนเขียนเลขสามไว้ก่อนเลย ทีนี้เขาบอกว่ามันเป็นสามเท่าของอะไรล่ะ จากตรงนี้ก็คือสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง ซึ่งเราก็กำหนดให้จำนวนหนึ่งแทนด้วย x ใช่ไหมคะ นั่นแปลว่า ก็เป็นสามเท่าของ x เราก็เขียนได้เป็น สามเอ็กซ์ นะคะ แล้วยังไงต่อ ไม่เกิน คำว่าไม่เกินตรงนี้ก็คือเราจะต้องมาดูที่สัญลักษณ์อสมการของเรานะคะ ว่าคำว่าไม่เกินเราจะต้องใช้สัญลักษณ์อะไรนะคะ สัญลักษณ์ที่จะใช้แทนคำว่าไม่เกินก็คือตัวนี้ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปน้อยกว่าหรือเท่ากับเลขสุดท้ายก็คือ สิบแปด ฉะนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งก็คือ สามเอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด นั่นเองนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะ อ่ะ มาดูข้อต่อมา ข้อที่สอง โจทย์เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดไม่ถึง ยี่สิบห้า อ่ะ เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆไล่ไปทีละนิดทีละหน่อย ไปช้าๆไม่ต้องรีบ ผลบวก คำว่าผลบวกก็ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรคะ หรือเป็นสัญลักษณ์อะไรในทางคณิตศาสตร์ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ง่ายๆ ผลบวกก็คือการบวก ฉะนั้นก็ต้องมีเครื่องหมายบวก ใช่ไหมคะ ทีนี้มันเป็นผลบวกของอะไรล่ะ เราก็มาดูต่อ คำว่าผลบวกมันจะต้องมี ตัวเลขสองตัวบวกกัน ใช่ไหมคะ มีตัวตั้งและมีตัวบวก ทีนี้เราก็มาดูต่อว่าอะไรล่ะที่เขาจะบวกกัน ก็คือเป็นผลบวกของ ถ้ามีคำว่าของเราก็ดูต่อได้เลยว่าเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดบวกกัน จำนวนจำนวนหนึ่งก็เหมือนเดิมนะคะ เราให้แทนเป็น x ฉะนั้นก็แปลว่าจะได้ x บวกกับเลขเจ็ดนะคะ คำต่อมาก็คือคำว่าไม่ถึง เราก็ย้อนมาดูตรงนี้สิว่า เอ๊ะ ไม่ถึงเราจะใช้สัญลักษณ์อะไรนะ ก็คือ เครื่องหมายน้อยกว่า ใช่ไหมคะ เราก็เขียนไปเลย น้อยกว่า เลขยี่สิบห้า เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือผลบวก เราลองเช็คดูเช็คดูคำตอบตัวเองด้วยนะคะว่ามันตรงกับข้อความไหม ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ด จำนวนหนึ่งคือ x บวกกับเจ็ด ถูกแล้วใช่ไหมคะ ไม่ถึงก็คือน้อยกว่า ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ทำแล้วเช็คไปด้วยเนาะ ต่อมาในข้อที่สามนะคะ อู้โจทย์ยาวมานิดนึง ข้อสามเขาบอกว่าผลบวกของสามเท่าของจำนวนหนึ่งกับหกไม่น้อยกว่ายี่สิบนะคะ ก็เหมือนเดิม เราก็มาเริ่มไปทีละคำ ผลบวกก็ต้องมีเครื่องหมายบวกอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เป็นผลบวกของของอะไร ดูต่อซิว่ามันจะเป็นอะไรบวกกัน ผลบวกของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ สามเอ็กซ์ ถูกต้องค่ะ บวกกับเลขหก ใช่ไหมคะ ทีนี้ไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่าเราก็มาดูซิว่า เอ๊ะ ไม่น้อยกว่าใช้สัญลักษณ์อะไรนะ อยู่นี่ไง ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ ใช่ไหมคะ ไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ แค่นี้ง่ายๆนะคะ แรกๆถ้าเรายังจำความหมายของแต่ละสัญลักษณ์ไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะดูจากที่เราจดไว้หรือว่าเราเขียนไว้ก็ได้ พอใช้ไปบ่อยๆ เราชินแล้ว ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าแต่ละเครื่องหมายมัน แต่ละสัญลักษณ์สามารถแปลความถึงคำไหนได้บ้างนะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อมาข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่โจทย์เขาบอกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบห้าของจำนวนจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับหนึ่งร้อยห้า เศษเจ็ดส่วนสิบห้าไล่ไปทีละคำเลยค่ะ เศษเจ็ดส่วนสิบห้ามีเศษส่วนแบบนี้ก็เขียนในรูปเศษส่วนได้เลย เจ็ดเป็นเศษสิบห้าเป็นส่วนใช่ไหมคะ เศษเจ็ดส่วนสิบห้าของอะไรต่อ ของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบห้าของ x นั่นเองนะคะ คำว่าของเราก็จะแทนด้วยการคูณกันเนาะ ทีนี้เขาบอกว่ายังไงต่อคะ ไม่เท่ากับอันนี้ชัดเจนเลย เป็นคำที่ตรงตัวก็คือใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับได้เลยใช่ไหมคะ ไม่เท่ากับเลขหนึ่งร้อยห้าแค่นี้เอง และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ห้าเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหกน้อยกว่า สามสิ สิบ เอ ทำไมมันดูหลายของจังเลยคะ ไม่ต้องตกใจ เราค่อยๆไล่ไปทีละคำเหมือนเดิมนะคะ คำแรก ห้า เท่า ห้า เท่าก็ต้องมีเลข ห้า ใช่ไหม ทีนี้เป็น ห้า เท่าของอะไร ห้า เท่าของผลบวก ห้า เท่าของผลบวกแปลว่าจะต้องมีเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ทีนี้คำว่าของผลบวกเนี่ย เหมือนอย่างที่คุณครูบอกว่ามันจะต้องมี จำนวน สอง จำนวนบวกกันอยู่ใช่ไหม มันถึงจะเป็นผลบวก แต่ตรงเนี้ย ห้า เท่ามันเป็น ห้า เท่าของผลบวกนะคะ ฉะนั้นเราก็จะใส่วงเล็บไว้เพื่อให้รู้ว่ามันจะมีเลข สอง ตัวที่จะบวกกันนะ ถึงจะได้เป็นผลบวกออกมานะคะ ทีนี้เราก็มาดูต่อว่า อ้าว แล้วจำนวนอะไรล่ะที่จะบวกกันอยู่ในวงเล็บ ก็คือผลบวกของนี่ของอันที่สองก็คือ ของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหก นั่นแปลว่าเป็น x บวกกับหก ใช่ไหมคะ น้อยกว่าก็ตรงตัวเนาะ ก็ใช้สัญลักษณ์น้อยกว่าเลข สามสิบ ทีนี้เราก็ลองย้อนกลับมาดูซิ ห้า เท่า อ่ะ ห้า เท่าของผลบวก ผลบวก ของจำนวนหนึ่งกับหก ก็คือ x บวกกับหก น้อยกว่า สามสิบ โอเค ตรงแล้วตรงนี้นะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย